คุณพ่อออนครับ วันนี้เขาเสนอมาจุดบั้งไฟครับ ฐานจุดครับ ไปเบิ่งกันครับ มาฮอดแล้วครับ พี่น้องฐานจุดบั้งไฟแสนครับ อันนี้ เปรียบเทียบ ครับ บั้งไฟโบเข้าเข้ากับเทียบเทียบว่าเป็นบั้งไฟแสนนะครับ พี่น้องครับ มันจะมีหลายรุ่นครับ
บั้งไฟแสน
นี่ครับ เทพเมืองแมนครับ มาจาก ปุยเมฆนะครับ
สำนักเดียว
สำนักเรียกครับปุยเมฆครับ พูนครับบั้งไฟทอสองครับทอสาม เตรียมมา
สลองข้างก่อน
บังแรกครับสลองข้างก่อนครับ ไฟทอสองครับขึ้นห้างแล้วเขาก็เปรียบเทียบไว้นะครับเนาะ
เออท้าก็ถือดีให้ถ่าย
ครับผม
บั้งไฟแสน สั้นหัวสั้นถือบอกต้องสั้นบอก
แมนแมน
ต้องสั้นหัวมันลงนะอ่านเดี๋ยวหัวมันขึ้นนะ
เอาละครับ
เออ
ครับครับโอ้ยโอ้ย
โอ้ขึ้นดีเดียวว่ะ
สูงมากเลยอ่ะ
เห็นไหมครับพี่น้อง กล้องแนมไม่เห็นเลยครับ
หาย
หายครับ อากาศปอเต็มที่ครับ อากาศพอดีไปนะครับพี่น้อง
พี่ถ่ายรูปไปป้าอ่อนนะ ยูริ
บางแรกขึ้นไปแล้วครับกรรมการ ตัดสินว่าหายครับ เรดาร์จับบ่ได้ครับบางที่สองครับ โอ้โหบางนี้ครับพี่น้อง
ชัดเจน
ชัดเจนครับ
ชัดเจน
กรรมการบอกชัดเจนครับ
ราคาไฟ วีด จังโป่งโหลด
ไม่เป็นไร
บังต่อไปครับบังสาม ขึ้นฐานจุดเรียบร้อย ขอพรเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าให้เจ้าหน้า สามสองหนึ่งไป โอ้ยที่นี่เลย
หายแทนขึ้นรุ่นนี้
กรรมการเป็นยังไงครับเรดาร์
ยังบ่ติดบ่พอ
ชัดเจนว่าไป
หาย
เรดาร์ว่าจังไหนครับ
หาย
ไปถูกทิศถูกทาง
อย่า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 
แต่เรดาร์จับบ่ได้ครับพี่น้องบางนี่
เอาเร็วๆมากเขาบอกให้เขาห้ามเขา
หาย ที่สามครับ หาย บางที่สี่ครับ ขึ้นฐานจุดเรียบร้อยสามสองหนึ่งไป
มันคืนดีแต่ว่าหาย
โอ้
ชัดเจน
กรรมการบอกชัดเจนครับบางนี่
เสียบท่าเดียวหมุนตลอดแค่นี้
ใส่หัวไปตัวโยก ตัวตาม ไปไหมปีดตึ๊บ
ตึม
สิบสองวิครับ
เอาเอาตรงนี้
ต่อไปครับเป็นการดึงเหล็กออกจาก เหล้าบังครับ นี่ครับถอนเหล็กออก แล้วก็ แย่ขนวนครับ นี่ครับบังโบกวิธีการถอนเหล็กแล้วก็เอาขนวนแย่เข้าไปครับ เสียวบังเสียบครับบกโบกครับ บังนี้ครับ ไหลอยู่ที่หกสิบวิครับ
จับเวลานะอ้อน จับเวลา
จับเป็นได้ให้อันที่เป็นคนจับ
บางนี้ครับมีการได้การเสีย เป็ดแม่ไข่ครับ
เห็นไหม
บางนี้หกสิบ ขึ้นหกสิบล้มครับ สิงไข่โอ้จริงเป็ดแม่ไข่ครับบางนี้
พร้อมยัง
สาม สอง
ให้มันขึ้นก่อนนะค่อยกด
หนึ่งไป
พุท
จังไดครับ ไปบ่ไป
มันไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่ ฟันขึ้นแล้ว
บ่ผ่านครับ ใส่หางเลย จีดีจีดี ตึม
โอ้ยพอกันมาโกงกินจังสี่สิอึดสิอยากบ่เงินน่ะ
ตัวนี้ ตัวนี้ของแท้นี่นี่นี่ของแท้เขากำลังเฮ็ดอยู่นี่
อืม เอาไป
นี่แหละบางทีหกสิบขึ้นหกสิบลงนี่แหละ
อืม
สิ่งเป็ดนะครับบางนี่
เอากะวังหนึ่งนี่มันได้จักวีเองกับบ่บ่สิบกับ
ใส่บางหนึ่งนี่ หกสิบหก
โอ้ย โอ้ยปานนั้นลงกับข้าว
เมื่อเมื่อกี้หกสิบหกถามมันเนาะหกสิบหกเนาะ มันบอ นั่นเด็กหน่อยมันยังมันยังหัวแมนเลย
เอาหมูโทขึ้นไป บ่ต้องตัว ฮะ บ่เอาก็ได้
นี่ครับ
อีหยังวะ เพิ่นย่างมาเพิ่นก็หูอยู่แล้วว่าแพ้วัด ไปเปลี่ยนบ้าง
สาม สองหนึ่งไป
ถ้ามันขึ้นก่อนอ่านค่อย
พอมามามาถอยมา ถอยออกมา ถอยออกมาครับ ไปแล้วครับ
เออแตก
ชัดเจนครับชัดเจน
หมุน
ชัดเจนครับ
รอบจักการ
ชัดเจนครับพี่น้อง ใส่หางประตูโยก
เออ
ใส่หางประตูโยกตัวดำ
เดี๋ยวแต่ที่ว่ากันไป มูโต้
หมุนลงมาครับ
ตัวแต่เงินเฮาน่ะ
ตีไปลูกกลางๆ ตีไปวงกว้างๆครับใส่หางไปตี นาฬิกาตีไปวงกลม
ถ้ามันถึงพื้นค่อยหยุด
วีดเป๊ะ
ยังทำเวลาอยู่
แน่
แต่กล้องอาจจะแนมไม่เห็น
นั่น
สายตายังชัดเจน
ไปมันมีทุกเม็ด
โอ้ยพี่ใหญ่
โอ้ย
ชัดเจนครับ
กันลงระวังไอ้นะพี่ใหญ่
คันเดียวพ่อ สี่สิบวิกูให้เตะ โมเดลพ่อครึ่งนาที
วีดตุ๊บ
ตุ๊บ ถ้าเล่นเท่าไหร่เมื่อกี้
เดี๋ยวเล่นอกทิบขึ้นอกทิบลง
หกสิบลงไงเพราะมันสี่สิบแปดไงแกก็ได้ไง
บ่เขาซื้อบางนี่
แต่ถ้ามันหกสิบขึ้นนะแกก็เสีย นี่มันแค่สี่สิบแปดแกได้ได้
บางนี้พวกเขาครับ ครับพี่น้อง สองบังเขาก็จุดไปเรียบร้อยแล้วครับ
อ่าแต่ว่าแพ้ผมด้วยครับ
บัวพานนาฐานครับ เปิดแค่หกสิบ
ยิงกับสิว
บัวพานครับพี่น้องมืออื่นแก่ตัวไม่ครับ
เอามาผสมกับฐาน
เดี๋ยว
เหลือบางนี่ครับบางนี่จุดบ่เขาครับพี่น้องก็เลย แก้ไขครับ
อันบางนั้นนั้นเขาเก็บได้เด้อเราจักของผู้ใดบุ เก็บได้เนาะ เอาเสียนอย่างอย่างเดียว
แถวเมืองกาญไม่มี